สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สี่สิบเก้า บาท ดอท คอม นะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนเพจทุกท่าน แล้วก็รวมถึงลูกค้านะคะ แล้วก็สมาชิกใน YouTube นะคะ ที่ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับสติ๊กเกอร์ของที่ร้าน สี่สิบเก้า บาท ดอท คอม นะคะสำหรับวันนี้ก็มาจากดูจากวันนี้ที่ถ่ายทำอยู่นะคะ ก็เป็นงานสติ๊กเกอร์นะคะ เป็นสติ๊กเกอร์แปะสินค้านั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็คืออเป็นสินค้าเป็นข้าวเหนียวมะม่วงค่ะก็เราอยากจะลองมาแปะขนาดให้ลูกค้าดูนะคะ ว่าขนาดมาตรฐานที่เราเคยแนะนำไปก็คือขนาด สามจุดห้า เซนติเมตรเนี่ยเป็นลักษณะทรงกลมเนี่ยสามารถที่จะ ติดแปะรองรับกับกล่องนะคะ เป็นกล่องบรรจุภัณฑ์ลักษณะคล้ายๆเหมือนกล่องขนมหรือกล่องใส่ข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวมะม่วงเรานี่แหละค่ะ ดูซิว่าขนาด สามจุดห้า เซนเนี่ยสามารถที่จะแปะแล้วก็สามารถรองรับได้กับทุกขนาดแพ็กเกจหรือเปล่านะคะ วันนี้เราก็เลยมาทำรีวิวให้กับคุณลูกค้า เพราะว่ามีลูกค้ามาสั่งทำพอดีนะคะ เลยคิดว่าน่าจะนำมาแชร์ให้กับลูกค้าท่านอื่น เพื่อเป็นข้อมูลในการทำสติกเกอร์ด้วยนะคะ ก็มาเริ่มที่ตัวขนาดไซส์ใหญ่นะคะ ตัวนี้เลยไซส์ใหญ่ อันนี้เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ขายอยู่ตามท้องตลาดอยู่แล้วนะคะ ลูกค้านะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ บางทีเนี่ยการขายสินค้าเราก็มีจำนวนเหมือนกันเนาะ คือแบบว่าขายแบบว่ากล่องใหญ่นะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะซื้อเป็นแบบลักษณะครอบครัวหรือว่าทานคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็บางทีเนี่ยเรื่องของขนาดบรรจุภัณฑ์ก็จะมีผลต่อการทำสติกเกอร์พอสมควรเหมือนกันนะคะสำหรับหลายๆท่านที่เพิ่งจะมือใหม่หัดขายนะคะ หรือว่า ทำมานานแล้วอยากจะทำแบบครอบคลุมไปเลย คือทำขนาดเดียวแล้วแปะได้ทุกสินค้านะคะ ลองมาดูในคลิปนี้ดูนะคะ ในตัวอย่างนี้นะคะ เราจะปริ้นด้วยสติกเกอร์ขนาด สามจุดห้า เซนติเมตรค่ะ นะคะ เป็น สามจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็วางภาพ แล้วก็มีข้อความประมาณสอง ในสองส่วนก็คือส่วนด้านบนโค้งๆนี้กับชื่อสินค้านั่นเองนะคะ หรือท่านใดอยากจะบอกว่า อยากจะใส่แค่เบอร์เบอร์มือถือกับชื่อสินค้าก็ทำได้เลยนะคะ ถ้าดูจากตัวรีวิวที่เราทำให้ดูเนี่ย ลูกค้าจะเห็นว่าขนาดเนี่ย ถึงแม้จะดูเล็กนะคะ แต่ว่าเวลาแปะโดยรวมแล้วคือก็ทำให้เราเห็นภาพใหญ่ๆขึ้นเนี่ยค่ะ ก็สามารถรองรับขนาดบรรจุภัณฑ์ขนาดใหญ่แบบนี้ได้เลยนะคะ รวมถึงขนาดที่ลดหลั่นกันมาอย่างนี้นะคะ เป็นลักษณะเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมทรงโดมนะคะ แบบนี้นะคะ จะเห็นอยู่ว่ามีบางร้านเนี่ยก็จะทำเป็นข้าวเหนียวมูนแบบหั่นแบบหั่นเป็น มะม่วงเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็มีข้าวเหนียวมูนอยู่นะคะ ลักษณะเหมือนทานได้แบบ หนึ่งท่านหรือสองท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะรองรับด้วยขนาดสติกเกอร์ สามจุดห้า เซนแบบนี้ได้เลยนะคะ สามจุดห้า เซนเนี่ยค่ะที่เรารีวิวให้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะบางทีการได้เห็นตัวอย่างที่เราติดเนี่ยลูกค้าจะมองเห็นภาพของตัวสติกเกอร์มากขึ้นนะคะ ว่าอ๋อติดแบบนี้แล้วก็สามารถติดรองรับได้นะคะ เพราะว่ามีหลายท่านก็กังวลเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน บางทีมีแยกแยะด้วยว่า สินค้าตัวนี้อยากจะพิมพ์ชื่อนี้สินค้าตัวนี้อยากจะพิมพ์ชื่อนี้นะคะบางทีการเริ่มต้นทำสติ๊กเกอร์กับที่ร้านนะคะพูดถึงที่ร้านนะในการทำในการทำหนึ่งตารางเมตรอะค่ะเราให้ค้าที่สี่แบบสินค้าเหมือนกันคือสี่ชื่อสินค้าเหมือนกันแต่ว่าให้ปริ้นขนาดเท่ากันนะคะตรงนี้ก็จะมีในส่วนของต้นทุนในการทำไฟล์ตรงนั้นเพิ่มขึ้นนะคะทางอีกทางเรื่องนึงเพื่อลดงบนะคะแนะนำว่าทำแบบเดียวตับแปะได้รองรับได้ทุกสินค้าเลยแบบนี้เลยนะคะไม่ต้องกำกับชื่อสินค้าก็ได้ค่ะบอกเป็นชื่อร้านกับเบอร์โทรก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นขนาดบางๆเล็กๆหนึ่งบรรจุภัณฑ์จะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะกำลังขนาดพอมือเลยนะคะอันนี้จะเห็นกันอยู่ทั่วไปเลยนะเบเกอรี่เขาก็ใช้กันนะคะอันนี้ สามจุดห้า เซนทุกอ่าทุกขนาดไซส์เลยนะที่แปะให้ดูคุณลูกค้าสามารถที่จะอ่า ลดต้นทุนได้แน่นอนเพราะว่าในหนึ่งตารางเมตรนะคะที่เราปริ้นอยู่เนี่ยที่เห็นอยู่เยอะๆแบบนี้เนี่ยหนึ่งตารางเมตรได้ถึงหกร้อยยี่สิบสี่ดวงสติกเกอร์เลยนะคะ แล้วก็ทำให้ต้นทุนอยู่ประมาณหนึ่งบาทยี่สิบแปดสตางค์นะคะที่เราคำนวณให้ลูกค้าเป็นดวงออกมาแล้วนะแต่ว่าเวลาสั่งทำเราไม่ได้สั่งรับเป็นดวงนะคะเรารับขั้นต่ำเป็นงานหนึ่งตารางเมตรค่ะเป็นสติกเกอร์ pvc กันน้ำนะคะทึบขาวเงาและปริ้นด้วยหมึกแท้โรแลนนะคะเราใช้หมึกแท้ของโรแลนนั่นหมายความว่าสีสันนะคะที่ลูกค้าจะได้ก็จะได้ใกล้เคียงกับไฟล์ที่ลูกค้ามาปริ้นนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับไฟล์แบบของลูกค้าเนี่ยต้องมีความละเอียดแล้วค่าสีด้วยนะอันนี้ต้องให้เราเช็คก่อนนะคะก็คือยังคงความสีที่อิ่มแบบนี้นะคะเวลาทำออกมามันก็จะสวยงามแล้วก็เนื้อสติกเกอร์ที่เราใช้นะคะมันจะเป็นทึบขาวเงาซึ่งมันจะเงามากเลยค่ะเนี่ยค่ะเวลาที่เราอ่าแปะไปบนกล่องสินค้าเวลาเราวางไปอย่างเงี้ยมันก็จะสะท้อนแสงใช่ไหมคะก็จะเห็นชัดเนี่ยค่ะเราก็จะวางเรียงให้ลูกค้าดูแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็รองรับการติดแปะได้ทุกสินค้าเลยนะขนาด สามจุดห้า เซนติเมตรคูณ สามจุดห้า เซนติเมตรนะคะทำทั้ง dicut ทรงสี่เหลี่ยมทรงสี่เหลี่ยมขอบมนและทรงกลมได้นะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะสั่งทำและสอบถามเรามาได้นะ หลายท่านทักมาเหมือนกันว่าอยากจะทำไซส์เท่านี้เท่านี้แต่ว่าตรงนี้นะคะต้องบอกก่อนว่า เราแค่แนะนำขนาดไซส์มาตรฐานก่อนนะแต่ถ้าลูกค้าอยากจะ up size ขึ้นเป็นสักสี่เซนห้าเซนตรงนี้ลูกค้าก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะหรือจะลดขนาดไซส์ก็ทำได้เหมือนกันเราก็จะแนะนำว่าควรจะหาข้อความไม่เยอะมากเพราะว่าจะทำให้ ตัวสติ๊กเกอร์เนี่ยดูเด่นขึ้นด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปในการ รีวิวนะคะรีวิวตัวอย่างนะคะเพราะว่าหลายท่านตอนนี้คงจะเริ่มกลับมาขายค้าขายกันแล้วนะก็เป็นอีกหนึ่งรีวิวในช่วงนี้เลยนะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกๆคลิปของเราแล้วก็คลิปรวมถึงคลิปนี้ด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจกับพวกเรานะแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะก็เดี๋ยวคบพบกันในคลิปต่อไปถ้ามีเรื่องราวเกี่ยวกับสติ๊กเกอร์แล้วก็จะมาแชร์ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้เห็นข้อมูลของเราด้วยนะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ